พอมีคำตัดสินว่าจำคุก2 ปีเนาะ
ใช่สอง
ไม่รอลงอาญาเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณปริญนี่คือต้องโทษจำคุกแล้วยังคะหรือว่ามีการสู้คดียังไงคะเชิญทนายตั้มเล่าเลยค่ะ
ก็คดีเนี้ยนะครับ
อ่า
ผมมาพาผู้เสียหายไปแจ้งความทั้งหมดเนี่ยเกือบ 20 คนได้นะครับมันก็มีบางคดีที่อัยการเนี่ยเห็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอเพราะว่ามันนานแล้วก็มีสั่งไม่ฟ้องไปบ้าง
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเท่าที่เช็คดูทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีสั่งฟ้องในเรื่องของทั้ง การอนาจารแล้วก็เรื่องข่มขืนเนี่ยรวมทั้งสิ้นน่าจะถึง10คดีได้
อืม
นะครับคดีนี้เนี่ยที่ศาลตัดสินไปเนี่ยเป็นคดีที่2นะครับโดยคดีแรกเนี่ยที่ศาลเชียงใหม่เนี่ยเนื่องจากเหตุมันเกิดนานมากหลายปีแล้วนะครับศาลเลยยกฟ้องไปคดีแรกคดีนึงก่อน
อืม
อืม
นะครับที่เชียงใหม่คดีนี้ไม่ได้เป็นข่าวอะไรหรอกครับเพราะว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาขอให้ผมไม่ไปพูดถึงคดีเขานะครับแต่ว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็พร้อมที่จะเอาเรื่องเอาราวแต่ว่าในที่สุดศาลก็ตัดสินยกฟ้องไปแล้วแหละส่วนคดีเนี่ยเป็นคดีที่2ที่ศาลมีคำพิพากษามานะครับก็
ค่ะ
เนื่องจากตัวจำเลยเนี่ยเขาก็สู้คดีทุกคดีนะครับคดีนี้ศาลเขาก็เลยตัดสินจำคุกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ2ปี8เดือน